สวัสดีครับน้องสาวสวัสดีจ้า ได้เลยจ้ะมาช็อปร้านพี่ยัง
สวัสดีครับ
อ๋อเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยร้านอะไรขายดีจังเลย
มาเลยอ่ะ
สวัสดีจ้ะ โอ้โห
ถามผู้ชายมาหาเองเลย
นี่ได้เลยครับนี่ดื่มฟรีเลยนะ
เพิ่งมาจากสุราษฎร์เลยพี่
จังหวัดนครนี่ดื่มฟรีดื่มฟรียังฮะ
อ๋อ พระนครมา พี่เสกถ่ายรูปแป๊บนึง
ให้ฟรี นี่พี่ให้ฟรี
ขอบคุณมากครับ
เอาไปดื่มนะนี่ดื่มฟรีอ่ะ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงน้องสาวผม
เอาให้ผู้จัดการด้วยครับผู้จัดการครับ นี่ อ่ะ
อ่า
อย่าดื่มฟรีนะถ้ายังไม่ได้
นี่ ถ่ายรูปกัน หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะครับอีก
เอาคุณอัดนี่ดื่มฟรียังฮะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ตอนนี้หลังจากมาลงเครื่องมาจากนครศรีธรรมราชก็มาแวะที่ร้านนะครับนี่ก็เป็นแฟนคลับของเราที่มาช้อปปิ้งที่นี่ขอบคุณมากนะโชคดีนะ
ขอถ่ายรูปหนึ่ง
ก็จะเรียกว่า เข้ามาทำการโปรโมทนิดหนึ่งเนื่องจาก โลโซดีของเราเนี่ยผลิตเสร็จแล้วน้องได้ยังเอาสินี่เอาไปอ่ะนี่นะดื่มฟรีนะ
ชอบมากเลยพี่
ลองชิมดูซินะ นี่คือเครื่องดื่มโลโซดีนะครับที่ตรงนี้
ฟังเลยอ่ะ
ที่ท่านหมื่นเขาถืออยู่นี่นะฮะผมเอามาให้ดื่มฟรีเลยนะครับเอาให้ดื่มฟรีในช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนแรกว่าจะขายเดี๋ยวให้เป็นเรียกว่า เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเล็กๆน้อยๆนะครับใครผ่านมาทางนี้ก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็หยิบดื่มกันได้นะครับมาติดต่อขอที่น้องๆนี่นะฮะแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็ นี่เพิ่งไปรับมาหมาดๆเลยนะครับจากเมื่อวานนี้ ครับ โดยพสยนเนี่ยเป็นคนไปรับมา น้ำดื่มไม่ต้องซื้อนะครับยังไม่ดื่มฟรีนะ ให้ดื่มเฉพาะโลโซดีก่อนนะครับเป็นช่วงเรียกว่า ปีใหม่นี้ก็ขอให้ แฟนคลับของโลโซแล้วก็ พี่น้องชาวไทยที่ชมอยู่ในขณะนี้ มีความสุขมากๆนะครับขอให้ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนี่ยคุ้มครองปกป้องให้อยู่รอดปลอดภัยกัน ทุกๆคนนะครับก็ขอให้ร่ำรวย ให้มีความสุขตลอดทั้งปี 259 ที่จะถึงนี้นะครับ ค่ำคืนวันนี้ผมเองนั้นจะแสดงคอนเสิร์ตที่ร้านบีชบาร์นะครับลาดพร้าว101หวังว่าทุกคนจะไปร่วมสนุกกันนะครับแล้วพบกันคืนนี้ครับสวัสดีครับ นี่ดู